สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง พัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการจัดโครงการสร้างพลังเครือข่ายและขยายผลผู้นำการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมสร้างเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัดที่ห้องราชพฤกษ์ชั้นสามโรงแรมเบย์ถนนศรีนครินทร์ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการนำโดยนางสาวสุขนันทิพย์ศรีสมวงศ์พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการจัดโครงการสร้างพลังเครือข่ายและขยายผลผู้นำการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมสร้างเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัดโดยมีนางสาวอวยพรสงแก้วผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการทบทวนเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินโครงการดำเนินโครงแลกเปลี่ยนบทเรียนความสำเร็จในพื้นที่กลุ่มเป้าหมายทั้งหกตำบลในเขตหกอำเภอนำเสนอกิจกรรมที่ดำเนินการตำบลละสามสิบนาทีโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายอาชีพเจ็ดภาคีเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางโปรงตำบลบางน้ำผึ้งตำบลแหลมฟ้าผ่าตำบลบางพลีใหญ่ตำบลบางบ่อและตำบลศรีษะจระเข้น้อยที่จะมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ตั้งโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
นะคะเขาก็จะดูในเรื่องของหนึ่งก่อนการดำเนินการนะคะก่อนการดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีซอยย่อยออกมาอยู่ทั้งหมดสี่ข้อก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการในพื้นที่ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวนี้ค่ะท่านท่านภาคีเครือข่ายเจ็ดภาคี
ก็จะจัดที่ที่ศูนย์ราชการเป็นประจำทุกปีนะคะก็อาจจะ ถ้า
ค่ะอวยพรส่งแก้วผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการค่ะวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการเราก็ได้ดำเนินโครงการสร้างพลังเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นการสร้างเครือข่ายในระดับจังหวัดค่ะโดยมีผู้แทนจากผู้นำการเปลี่ยนแปลงหกตำบลในพื้นที่หกอำเภอนะคะรวมกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาเจ็ดภาคีเครือข่ายค่ะที่จะมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง เอ อี ซี ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน